คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าค่ะสำหรับแมตช์ฟุตบอลนะคะไทยเวียดนามวันนี้ค่ะแม้ว่าไทยจะไม่ได้แชมป์แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนักเตะทุกคนนั้นเก่งมากๆแล้วค่ะพวกคุณคือความภาคภูมิใจนะคะของคนไทยซึ่งขออนุญาตหวีดนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงพักครึ่งค่ะล่าสุดนะคะแอร์โฮสเตสเขาได้มาเต้น Rockstar ในช่วงพักครึ่งนั่นเองทุกคนรันทุกวงการไม่เกินจริงตอนแรกก็ว่าทำไมไม่มีเสียงนะคะแต่ว่าพอดูไปดูมาเป็นท่าเต้น Rockstar ของน้องลิซ่านั่นเองนะแต่ว่าบางช่องเขาก็มีการตัดเพลงออกนะคะเลิศมากๆค่ะพี่ๆแอร์โฮสเตสนะคะก็นำเพลง Rockstar มาเต้นที่สนามแห่งนี้อีกด้วยเลิศมากๆค่ะต่อมาค่ะล่าสุดนะคะพี่สาว Geraldine ค่ะทุกคนได้มาลงสตอรี่แล้วนะคะชุดนี้สวยจริงๆค่ะก็คือเป็นแบรนด์พี่เขาเดสตรีที่น้องลิซ่าใส่ทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าเลยน่ารักมากๆ support ซึ่งกันและกันเสมอค่ะและล่าสุดค่ะทุกคนก็มีรูปภาพน้องลิซ่าอีกภาพหนึ่งนะคะที่เปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้มามี่จิตทิพย์มาโพสใช่ไหมคะแต่ว่าดูเหมือนว่าภาพนี้แอดได้มาก็คือเป็นเหมือนกับเพื่อนคุณแม่หรือเปล่านะคะประมาณนั้นญาติผู้ใหญ่อะเนาะเพราะว่าน่าจะไปกันหลายคนค่ะนี่นะคะมีการใส่อีโมจิปิดหน้าเอาไว้แล้วก็จะเห็นมามี่กับน้องลิซ่าค่ะสวยมากๆนะคะทุกคนภาคภูมิใจในตัวของน้องลิซ่าที่สุดเลยก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะเก็บมาฝาก